คือบัวพื้นเนี่ย มันจะมีประเภทที่มีน้ำหนัก ซึ่งบัวที่มีน้ำหนักเนี่ย จะเป็นพวกกลุ่ม fiber cement board นะครับเป็นบัวไฟเบอร์ fiber board พวกนี้มันเนื่องจากว่าเขาทำจากจากคอนกรีตผสมกับตัวเยื่อไม้นะเพราะฉะนั้นมันจะมีน้ำหนักพอสมควร บัวพวกนี้ ตามข้อกำหนดติดตั้งของทางผู้ผลิตเนี่ยเขาจะให้ฝังพุกยึดเข้ากับผนังนะซึ่งซึ่งก็รู้อยู่แล้วถ้าเกิดว่าต้องฝังพุกเนี่ยก็คือต้องทาบไม้เข้าไปเจาะรูตอกพุกขันพุกนะครับซึ่งตรงนี้มันจะเสียเวลาในการทำงานมากเลย ตรงนี้ก็สามารถที่จะลดเวลาการทำงานมาใช้กลุ่มกาวไฮบริดได้ครับโดยการยิงเป็นจุดก็ได้หรือยิงเป็นเส้นก็ได้ครับ สำหรับกลุ่มกลุ่มบัวที่มีน้ำหนักเบานะครับในในโครงการที่นิยมใช้กันมากเลยจะเป็นบัว พี วี ซี เป็นบัวพลาสติกกลุ่มนี้ ช่างจะนิยมใช้ ทั่วซิลิโคนทั่วๆไปหรืออะคริลิกนะครับยิงเป็นเส้นด้านหลังแล้วก็แปะติดกับผนัง โดย การการแปะติดกับผนังเนี่ย เขาจะใช้กาวร้อนร่วมกับกระดาษนะครับหยอดที่บางตำแหน่งที่ผนังมันไม่เรียบอย่างเงี้ยเขาก็จะกดไอ้ตัวบัวเนี่ยเข้าไปแล้วก็ใช้กาวร้อนช่วยประประคองเป็นช่วงๆนะครับเพื่อที่จะให้สามารถติดตั้งได้รวดเร็วครับ ในกรณีนี้เนี่ยกาวร้อนเนี่ยมันแค่เป็นการประคองในช่วงการติดตั้งตัวที่จะเป็นตัวเกาะยึดจริงๆเนี่ยก็คือตัว ตัววัสดุที่ไปยิงแปะติดกับผนัง ซึ่งตรงนี้ ช่างทั่วๆไปเนี่ยจะนิยมใช้อะคริลิกหรือเป็นซิลิโคนซึ่งการยึดเกาะเนี่ยมันแน่นอนครับไม่ดีดังนั้นตรงนี้ก็อยากจะแนะนำให้ใช้เป็นกาวไฮบริดซึ่งจะช่วยทำให้การเกาะยึดของบัวเนี่ยกับผนังเนี่ยดีเยี่ยมครับ การเตรียมพื้นผิวนะครับพื้นผิวที่ที่ดีเนี่ยจะต้องไม่ไม่มีฝุ่นเกาะปริมาณมากนะครับเนื่องจากว่าฝุ่นพวกนี้ตัวกาวก็จะไปเกาะฝุ่นแทนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องมีการปัดฝุ่นทำความสะอาดให้ดีความชื้น ไม่ค่อยมีปัญหากับตัวตัวกาวแต่แนะนำว่าให้เช็ดให้แห้งก่อน แต่ผิวเนี่ยมีความชื้นไม่เป็นไรครับสามารถเกาะติดได้ครับ ครั้งต่อไปเข้าร้านวัสดุก่อสร้าง สั่งเลยนะครับ กาวตะปูซีลเล็ก Sx เจ็ดร้อย กาวตะปูซุปเปอร์พลังยึดเกาะ ติดแน่นแห้งไว เสร็จงานได้ใน ยี่สิบห้า นาที และอย่าลืมกดติดตาม Innocon ในทุกๆช่องทางนะครับ ขอบคุณครับ